อึดอัดเกินไปแล้ว ในตอนนี้ ได้แต่ฝันถึงเธอแค่เผลอไปวันๆได้แค่นั้น เพียงเท่านี้ ไม่มากไปกว่านั้นที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าสายตาเธอมันหวานเกินไปเพราะว่ารอยยิ้มเธอทำร้ายหัวใจให้ฉันแทบละลายให้ฉันแทบบ้าตายฉันเลยต้องเก็บมันเอาไว้ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจถ้าฉันพูดออกไปแล้วเธอจะรักฉันไหม ไม่มีใครรู้ถ้าฉันนั้นอยากจะบอกรักเธอ แล้วเธอไม่สนใจฉันต้องทำอย่างไรแล้วเธอจะรักฉันไหม ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่กล้ารู้ได้แต่เก็บเอาไว้ ในใจ
พี่โกหกมาหลายเรื่องอะ แต่พี่ไม่เคยคิดจะโกหกเลยนะ ว่าพี่รักจริงใจอะ
ละครเรื่องแผนร้ายชายเหนือชายนะคะเมจิรับบทเป็นใครคะ
พี่เกมว่าเมจิกแปลกๆไหมคะ
แปลกยังไง
ก็ดูใจลอยๆตอบคำถามก็ไม่ได้
ก็เราสองคนสนิทกันไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ลองถามกันดูเอง
เมจิกอาจจะต้องเปิดใจยอมรับ
พี่เกมเหรอ
ยอมรับหัวใจตัวเองอะ
ความรู้สึก ถ้ามันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก
พี่พูดถูก ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆอะหลังจากคืนนั้น เพราะตอนนี้ ผมรักพี่แล้วไง
เฮ้ย ทำไม AR กับศิลปิน มันทำตัวเหมือนเป็นแฟนกันจังเลยวะ
เช้านี้นะฮะคงไม่พ้นกับข่าวนี้บอกเลยว่าทวิตเตอร์เนี่ยแทบแตกดาราอักษรย่อสอเสือแกล้งแอ๊บแต๋วบังหน้าเบื้องหลังแอบซุกเมียชนีฮะ
บ้านเราจะโดนยึด
เราบอกพี่เกมกันก่อนดีไหมพี่
แล้วถ้าพี่เกมช่วยไม่ได้อ่ะ พี่มายาไล่พี่ออก พี่จะเอาเงินไหนไปใช้เขาอ่ะ
ดาราอักษรสอเสือที่แกล้งเป็นตุ๊ดแต่จริงๆมีเมียแล้วใช่สัตยาไหมคะ
เอ๊ะพักหลังๆเห็นสัตยาสนิทกับจริงใจนี่ตกลงว่าสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
พี่จะเอายังไงต่ออ่ะ ใจเย็นๆนะพี่ ค่อยๆคิด ถ้ามีอะไรที่จริงใจช่วยได้อะบอกนะ จริงใจพร้อมช่วยพี่เสมอ พี่เกม ค่ะพี่เกม ค่ะ ตอนนี้พาพี่สัตยามาหลบนักข่าวแล้วค่ะ ค่ะพี่ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
จริงใจ
หึ
จริงใจช่วยอะไรพี่อย่างได้ปะ จริงใจจะไม่โกรธพี่ได้ไหม ถ้า พี่ยังไม่บอกความจริงกับทุกคนอะ
อีเกม มึงต้องหยุดเดินก่อนกูพูดไม่ได้กูวินหัวแป๊บหนึ่งได้ไหมหยุดเดินแล้วอยู่ตรงนั้น คือเข้าใจไหม แค่อักษรย่ออะ ยังไม่รู้เลยว่าใครแล้วไม่รู้เลยว่าทำจริงหรือเปล่า ลูกค้าทำไมคะโทษกูยิกเลยค่ะพี่มายาพี่มายาต้องเคลียร์นะคะถ้าไม่เคลียร์จะถอนแอดกูว่ะ
ที่พี่เรียกเรามาเนี่ยเพราะอยากรู้ว่าดาราสอนใช่สัตยาจริงหรือเปล่า
เอ้า มันใช่หรือว่ามันไม่ใช่วะ
ไม่ใช่ครับ
ก็แค่นั้นแหละ แล้วมันจะไปใช่อีนี่ได้ยังไงอีนี่มันลูกสาวฉัน และไอตัวนั้นนะอีดาราชายคนนั้นนะกูอยากจะรู้นะมันเป็นผู้ชายแบบไหนมันโตมายังไงอย่าให้กูเจอนะถ้าเจอแม่จะแล่เนื้อเอาเกลือทาแล้วพอมันตายเนี่ยจะโบกปูนแล้วถ่วงน้ำแล้วถ่วงน้ำแล้วเอาจะวิญญาณมันเนี่ยใส่หม้อไม่ให้มันได้ผุดได้เกิดคนอะไรชั่วช้าสามานเลวที่สุดผู้ชายชั้นต่ำ ต่ำยิ่งกว่าสัตว์เซลล์เดียว
ถ้าไม่ใช่เราก็ดีแล้วเราต้องจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นลูกค้าโทรมากันสายไหมแน่
ก็แถลงข่าวไปเลยป่ะ
แถลงข่าวเลยมันก็จะดู เราร้อนตัวไปไหมครับ
จริงเหรอ ทำไงวะ เอ้าช่วยคิดสิ พี่เกมตัด teaser เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ มีอะไรบ้าง
ก็ นิดหน่อยอะค่ะ
ไปไหนกลับมาคุยรู้เรื่องก่อนดิ เลิกยุ่งกับกูสักทีเถอะ ไหนมึงมองตากูดิ มอง
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับได้ดู teaser ซีรีส์
แผนร้าย
ชายเหนือชายกันหรือยังครับชอบกันไหมเอ่ย
ใช่แล้วถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะครับส่งข้อความเข้ามากันได้นะ แล้วก็คำถามนะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยจะตอบกันแบบสดๆจะจะจำๆกันไปเลย
ใช่แล้วใช่แล้วไหนไหนไหนดูสิ
ไหนดูดิมีใครเข้ามายัง
อ่า สวัสดีค่ะพี่จัตยาพี่เมจิก สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอาลิน
น้องอลินน้องอลินนะ พี่สัตยาเขาถามพี่สัตยา
ถามว่า อักษรย่อสอเสือใช่พี่หรือเปล่า
ใช่อักษรใช่ป่ะ
โอ้ยไม่ใช่หรอกครับพี่ก็เพิ่งเปิดตัวมาเองเนาะจะไปทำเรื่องนั้นได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย นี่แล้วพี่สัตยามีแฟนหรือยังคะ แฟนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อันนี้ตอบไงดีอะ ตอบว่า กำลังดูกันอยู่ไหม
ดูเหรอ
ดีไหม
ได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
เขาบอกพี่เมจิกหล่อพี่สัตยา
อ้าวก็แน่นอนสิสัตยาสวยไม่ได้หล่อ
เหรอคะเหรอคะ
สวยมากค่ะ
สวยสวยเขาสวยดูสวย
นี่สวยนี่หล่อไง
สวยไหมไหนไหนสวย
โอ๊ยแกดูสิคู่นี้มีความเป็นผัวเป็นเมียดูดูดูนั่งตัวติดมากอ่ะ ออกเรือด่วน
แก แฮชแท็กคู่จิ้นคู่จริงอ่ะขึ้นอันดับหนึ่งแซงแฮชแท็กแกล้งแอ๊บแอบฟันแล้วอ่ะเร็วมาก
โอ้จริง
พี่สัตยาพี่เมจิกกำลังมา
ไอ้เร็วแกเมาเก่งชวนฉันเมาตลอดเลย
ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ย มีหนุ่มๆมาจีบบ้างยัง
ยังครับพี่
ให้พี่แนะนำให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ได้แค่แอบรักเธอกลัวเธอไม่